ครับตอนเที่ยงครับ พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งงัวนะครับ มันลงไปแปลงหญ้าของโคบาลนะครับนาซีแหกคอกออกไปแล้วก็ ลงไปแปลงหญ้าไปกินหญ้าขน ว่าจะตัดให้กินตอนแรกไม่รู้ว่ามันจะเหลือบ่บ่ วันนี้ก็จะพาเอางัวกลับเขาคอกนะครับรู้มันจะเข้าคอกเลยบ่ นาซีมันค่อนข้างที่จะมึนและดื้อนะครับ มาเบิ่งนะครับนาซีวนๆนะ ไปลุยแปลงหญ้าขน ที่ผม จงไว้ให้งัวกิน มึนครับไปไปไป ไปนะเดี๋ยวตัดให้กิน ลูกไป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 เดี๋ยวตัดให้กินได้ลูกเด้อ ไปไปเลยไปเลย โอ้ย เดี๋ยวก็จะบ่มีหญ้าเหลือให้กินเด้อบัดนี้ ควรนะครับท่านผู้ชม กินจนท้องป่อง โอ้ย คักเลยนั่นหญ้าก็เตรียมไว้ให้กินแล้ว สงสัยจะดันรั่วไฟออกนะครับดันรั่วไฟผมก็จะไปเอาไอ้ รั่วไฟ ใส่เขาไม้แล้วก็ปล่อยไฟนะครับบ่ได้ปล่อยไฟไว้ นาซีมันโตนออกเลยนะครับโตนออก หญ้าก็เริ่มงามนะครับน้ำเริ่มไหล บ่รู้ออกป้องไหนนะครับนี่ผมกำลังหาอยู่ผลงานนะครับแหกคอออกไปนะครับ กินหญ้าจนท้องป่อง มึนคัก เป็นลูกผสมบามันนะครับน่าจะเลือดมากกว่าห้าสิบนะครับแห้งหลายหลายครับท่านผู้ชมไปไปไป ไปนะเดี๋ยวตัดให้กิน ลูกไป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 เดี๋ยวตัดให้กินได้ลูกเด้อ ไปไปเลยไปเลย โอ้ย เดี๋ยวก็จะบ่มีหญ้าเหลือให้กินเด้อบัดนี้ ควรนะครับท่านผู้ชม กินจนท้องป่อง โอ้ย คักเลยนั่นหญ้าก็เตรียมไว้ให้กินแล้ว